สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ เรื่อง น้องเมียกับพี่เขย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ต้องสูญเสียภรรยาไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ด้วยโรคมะเร็งเต้านม โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงในยุคปัจจุบันไปเป็นจำนวนมาก เคก็ยังไม่ได้มีเมียใหม่ โดยเพราะลูกที่เกิดกับอดีตภรรยาจำนวน2คนที่เป็นพี่สาวกับน้องชาย ได้ขอเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งมี ซึ่งเคนั้นรักลูกมากๆ จึงทำตามคำขอของลูกๆ จนมาวันหนึ่ง บีซึ่งเป็นน้องสาวของอดีตภรรยา และเป็นน้าสาวแท้ๆของเด็กๆ ได้แวะมาเยี่ยม โดยพ่อบีนั้นสนิทสนมทั้งกับเคและกับเด็กๆ ซึ่งการมาเยี่ยมและร่วมค้างคืนในครั้งนี้ของบีนั้น ได้สร้างความดีใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก ตกดึกคืนนั้น ขณะที่สองพี่น้องกำลังนอนอยู่ จู่ๆก็ได้รู้สึกตัวตื่นขึ้น แล้วพบว่าบ้านกำลังสั่นอยู่อย่างไม่หยุด โดยความเป็นเด็ก สองพี่น้องจึงได้ร้องตะโกนออกไปว่า แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว แล้วพากันลุกวิ่งออกจากห้องนอน เมื่อออกมาก็ได้พบกับผู้เป็นพ่อและน้าสาว ผู้เป็นพี่สาวจึงได้ร้องบอกกับทางผู้ใหญ่ไปว่า เมื่อกี้แผ่นดินไหวจนบ้านสั่นสะเทือนเลย ตามด้วยน้องชาย ใช่ๆ แผ่นดินไหวจนบ้านสั่นไม่หยุด เมื่อได้ยินที่เด็กๆบอก เคกับบีก็ได้หันมามองกัน ก่อนจะบอกให้เด็กๆกลับเข้านอน โดยบอกไปว่าแผ่นดินได้หยุดไหวแล้ว เมื่อส่งเด็กๆเข้านอนเป็นที่เรียบร้อย บีก็ได้หันไปพูดกับเคว่า คุณนะคุณ เล่นเอาฉันซะจนบ้านสั่นจนเด็กๆตกใจตื่นคิดว่าแผ่นดินไหวเลย แล้วเคก็ได้บอกไปว่าก็มันเก็บกดนี่นาได้ทำอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วบีก็ได้บอกไปอีกว่าเบาๆล่ะทีเนี้ย ซึ่งเคก็ได้บอกไปว่ารู้แล้วนะ